สวัสดีทุกท่าน โอ้ พี่บ่าวเปิดเพลงฉลองเงินหมื่นหรือเปล่านี่ <laughs> พี่บ่าวฉลองได้เงินหมื่นแน่ๆ เลยนะ ก็จะเอาโม่ปูนขึ้นนะทุกท่านนะ เดี๋ยวเอาโม่ปูนขึ้นรถนะฮะ เตรียมไปลุยงานวันนี้ โม่ปูนกระบะปูนนะ โน่นพี่บ่าวบรรเลงเพลงแต่เช้าเลย สงสัยได้เงินหมื่นแน่ๆ เลยเนี่ยนี่ ก็ของพี่บ่าวแกมีบัตรคนจนนะทุกท่าน แกน่าจะได้เป็นกลุ่มแรกด้วยนะ เพราะว่าลงท้ายบัตรแกลงท้ายด้วย 0 นะมั้ง หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ ผมรู้อย่างนี้ ผมทำบัตรคนจนไว้ตั้งแต่ทีแรกก็ยังดีเนาะทุกท่าน ตอนจังหวะที่เขาพาทำบัตรคนจน บัตรเงินเดือนยูทูบเยอะตอนนั้น แจ๋ว จะมัดไว้ก่อนทุกท่าน เดี๋ยวมันจะทับหัว เป็นไรลง โอ้ จัดไป ฉลองเงิน 10,000 โอ้ เงิน 10,000 นี่ดีมากเลยทุกท่าน ผมเห็นข่าวออกมา โอ้ แบบคนรากหญ้าแบบดีใจ ได้เงิน 10,000 อะนะ ก็ดีใจนะ เงิน 10,000 มันมีค่าสำหรับแบบคนจนนะพี่น้องเอ้ย คือแบบ มันเยอะอะนะ มันเยอะสำหรับคนที่เขาไม่มีอะนะ มันเยอะมากนะทุกท่าน เงิน 10,000 นี่คือเงินจำนวนที่เยอะมากนะ สำหรับชาวไร่ชาวนาอย่างเรา เยอะไม่เยอะคิดดู เยอะกว่าเงินเดือน YouTube ผมอีกอะ จะล้มไหม โอเค ไม่ล้ม โอเค ได้ทุกท่าน เดี๋ยวจะเอากระบะปูนขึ้นนะพี่น้องเอ้ย อัดเต็มที่เลยรถคันนี้นะ คุ้มเกินคุ้มนะพี่น้องเอ้ย รถกระบะเอาไปไม่ได้นะทุกท่าน <laughs> รถซาเล้งเอาไปเยอะกว่ากระบะอีก กระบะพื้นที่มันสี่ประตูมันน้อยนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาของพวกนี้ขึ้นไปไม่ได้นะ นี่รถคันนี้ได้ฉลุย ผ่านพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังไม่ได้ไปซื้อไอ้นี่ใหม่เลยทุกท่าน ซื้อเสียมเรายกให้ลุงเลื่อนไปแล้ว ยังไม่ได้ไปทำการเบิกเสียมใหม่เลย ต้องมีเสียมสองอันประจำทีมงาน นี่เป็นผ้าเช็ดมือ ไป ขึ้นของเสร็จแล้วเตรียมกินข้าวกินปลาอาบน้ำเดินทาง มีอะไรต้องเอาไปอีก น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่นะท่าน จริงๆ บรรทุกไปได้อีกนะ บนหลังคามันสามารถเอาของใส่ได้อีกนะทุกท่าน เดี๋ยวต้องใส่พวกอาหารนะ กับคงกับข้าวไปอีกนะพี่น้องเอ้ย กระติบข้าว เอากระติกน้ำ เอาอะไรไป วันนี้แดดแรงนะ ต้องเอากระติกน้ำไปนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันต้องหิวน้ำเยอะแน่ๆ เลย นี่อุปกรณ์นะทุกท่าน ที่ใส่ท่อนะ เนี่ย น้ำดื่มก็เอาจากบ้านไปนะพี่น้อง เพราะบ้านของลุงศาสตร์เนี่ย เขามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้อยู่ แต่ว่าเอาของเราไปดีกว่า เราอย่าไปกินของเขาเลย กระติกน้ำก็เอาไปนะ โอ้ วันนี้น่าจะร้อนน่าดูนะ พัดลมต้องมา แต่ว่าพัดลมผมมันไม่มีใบนะพี่น้องเอ้ย พัดลมเนี่ยใบแตกหมด เราต้องเอาพัดลมอันนี้ไปวันหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อ โถ รถของเราบรรทุกของเยอะจริงๆ มีอะไรอีกที่ต้องเอาไป เท่านี้เนาะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ท่าน น่าจะเท่านี้แหละ
ประกาศหน่อย ถ้าใครเก็บนั่นเราได้อะ คืนหน่อย
ประกาศ ประกาศ เสียมหายนะพี่น้องเอ้ย เสียมหาย เสียมมือ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยบรรทุกของไปเมื่อวานเนาะ เมื่อวันก่อนวันที่พาลุงศาสตร์ไปกุสุมานนะ เอาเสียมมือไปด้วยนะทุกท่าน แล้วมันหล่นออกจากรถ ไม่รู้ตัว วันที่บรรทุกหลังคาไปนะ เสียมที่รักมากนะ แม่ครูให้มา มันหล่นหายไปกับทาง ใครเก็บได้เอามาคืนหน่อยนะท่าน เพราะว่าเสียมนั้นนะ มันมีมูลค่าทางใจ แม่ครูอยู่บ้านที่เราไปทำบ้านน้องอาร์ม เขาให้มา เขาให้เสียม มันคมมากเสียมตัวนั้น เอาไปขุดหน่อไม้ดีมาก แล้วก็เราทำด้าม ซื้อด้าม เฉพาะด้ามมันก็ 90 บาทแล้ว ตัวเสียมอีกไม่นับมูลค่านะ ใครเก็บได้ก็เอามาคืนนะ ด้ามกลมๆ สวยนะท่าน ด้ามเป็นมาตรฐานเลยนะ อย่างดี แต่สุดท้ายมันก็หายนะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ